สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาที่วัดอัมพวันนะคะ วัดอัมพวันอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เข้ามาก็จะเจอรูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ แล้วก็เข้ามากราบขอพรท่านก่อนเลยนะคะ แล้วเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเจอรูปปั้นเสมือนจริงของ หลวงพ่อจรัญนะคะ อันนี้ก็เหมือนตอนท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วเดินเข้ามาข้างในนะคะ ข้างในก่อนถึง จะเป็นศาลาที่จะอยู่เกือบติดริมน้ำนะคะ เข้ามาไหว้นะคะสรีระสังขารของหลวงพ่อจรัญนะคะ แล้วก็ พอไหว้สรีระสังขารเสร็จนะคะ ก็เดินเข้าไปที่โบสถ์นะคะ เพื่อไหว้พระประธานขอพรพระประธานในโบสถ์นะคะ ค่ะ ใครที่เคยมา ถือศีลนะคะ เจริญวิปัสสนากรรมฐานที่วัดอัมพวันนะคะ ที่นี่นะคะจะมี แนวทางการปฏิบัตินะคะ ที่ เคร่งครัดพอสมควรนะคะ ก็คือถือว่า ใครที่ตั้งใจมาแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ได้ 7 วันน่ะ ก็จะดีมากเลย คือเราจะได้แนวทางในการปฏิบัติกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปปฏิบัติเองนะคะ บางทีเราก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้อง นั่งสมาธิแบบนี้ แล้วก็ระยะเวลาในการนั่งสมาธิก็มีส่วนสำคัญ แล้วก็การเดินจงกรมนะคะ รู้ ว่าเราทำอะไรอยู่ รู้การก้าว รู้การย่าง รู้การวางเท้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้จะทำให้สติ ของเราอะค่ะ อยู่กับตัวเรานะคะ ใครที่มาถือศีลที่วัดอัมพวันนะคะ ก็เดินทางกันมาได้นะคะ เดี๋ยวนี้มีรถตู้รับส่งแล้วสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อันนี้ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะ ว่ามาปฏิบัติแล้วเนี่ยได้แนวทางในการปฏิบัติกลับไปปฏิบัติที่บ้านในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สามารถไปปฏิบัติณสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อื่นได้นะคะ